ข่าวดีที่ควรฟัง ฟังข่าวกันทุกวันเป็นข่าวอะไร และสภาพจิตที่ฟังข่าวนั้นเป็นกุศลหรืออกุศล ส่วนข่าวที่ดีเป็นปัจจัยให้ปัญญาเกิดคือข่าวอะไร ใครที่ฟังข่าว และเป็นข่าวตอนไหน ตั้งใจฟังข่าวในข้อความนี้กันเองนะครับ จากการสนทนาพื้นฐานพระพิธรรมที่มสพ. 4 กันยายน 2554 จากการสนทนาพื้นฐานพระพิธรรมที่มสพ. 4 กันยายน 2554
ทุกคนฟังข่าวทุกวันจริงไหมคะแล้วใครบ้างที่จะรู้ว่าเป็นข่าวของจิตและเจตสิกและรูปไม่รู้เลยใช่ไหมคะถ้าไม่ได้ฟังพระธรรม แม้ว่าได้ฟังพระธรรมก็ตามแต่เวลาที่ได้ยินข่าวขณะนั้นใจคิดถึงอะไรไม่ได้คิดถึงเลยว่าขณะนั้นนะคะทุกข่าวเป็นกุศลจิตหรือเป็นอกุศลจิตหรือเป็นผลของกรรมคือวิบากจิตไม่ว่าจะเป็นอกุศลวิบากหรือว่ากุศลวิบากเพราะฉะนั้นถ้าเป็นข่าวที่ได้ยินได้ฟังและมีความเข้าใจถูกต้องก็จะรู้ว่าข่าวทั้งหมดก็คือเรื่องราวของจิตเจตสิกและรูปถ้าไม่มีจิตไม่มีเจตสิกไม่มีรูปข่าวไม่มีเลยค่ะเพราะฉะนั้นจากการที่ไม่รู้ว่าข่าวคืออะไร บัดนี้นะคะพอฟังแล้วก็รู้ว่าข่าวก็คือเรื่องราวของจิตเจตสิกและรูปเรื่องราวของกรรมเรื่องราวของผลของกรรมเรื่องราวของกุศลจิตเรื่องราวของอกุศลจิตหรือใครคิดว่าไม่ใช่อย่างนี้ค่ะทุกข่าวแต่ไม่ได้คิดเลยสักนิดว่าขณะนั้นนะคะเป็นกุศลจิตหรือเป็นอกุศลจิตเป็นกุศลกรรมหรือเป็นอกุศลกรรมหรือเป็นกุศลวิบากหรือเป็นอกุศลวิบากแต่ว่าชีวิตประจำวันเป็นธรรมะทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่จะรู้จักธรรมะนะคะก็คือว่าฟังธรรมะแล้วก็ไตร่ตรองแล้วก็เข้าใจทุกอย่างว่าเป็นธรรมะ ไม่ใช่เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนอย่างที่เคยคิดเคยเข้าใจนี่ก็ประการหนึ่งคือประการแรกที่ว่าเมื่อได้ฟังแล้วนะคะว่าสภาพธรรมะจริงๆก็คือจิตเจตสิกรูปเพราะฉะนั้นข่าวทั้งหมดเป็นเรื่องราวของจิตเจตสิกรูปถูกต้องไหมคะนี่อย่างนี้นะคะขั้นหนึ่ง ทีนี้ต่อไปอีกค่ะใครกำลังได้ยินข่าวไม่ได้คิดเลยในขณะที่กำลังฟังข่าวก็ไม่รู้ว่าเป็นกุศลจิตเป็นเรื่องราวของกุศลจิตและอกุศลจิตและผลของกรรมเพราะฉะนั้นสามารถเข้าใจได้ตอนหนึ่งนะคะว่าเพราะมีจิตเจตสิกรูปจึงมีข่าวต่างๆแต่ว่าใครกำลังฟังข่าวอีกตอนหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีเราแน่นอนค่ะ คำเดิมไม่เปลี่ยนคือจิตเจตสิกแน่นอนที่กำลังฟังข่าวได้ยินข่าวและขณะที่ฟังข่าวได้ยินข่าวเนี่ยค่ะจิตอะไรเจตสิกอะไรก็ลึกลงไปอีกที่จะรู้ว่าขณะนั้นนะคะฟังแล้วเป็นยังไงคะฟังแล้วโทสะเกิดขณะนั้นบอกแล้วนะคะว่าโทสะเกิดไม่ใช่เราแต่ไม่รู้เลยว่าขณะนั้นนะคะที่ได้ยินสิ่งที่ไม่น่าพอใจเป็นปัจจัยให้โทสะเกิดมีปัจจัยที่โทสะธรรมะประเภทหนึ่งเกิดขึ้นในขณะที่ได้ยินอย่างนั้นถ้าเป็นเรื่องที่น่าเพลิดเพลินอย่างบางคนเนี่ยนะคะก็จะได้ข่าวจากโทรทัศน์บ้างจากหนังสือพิมพ์บ้างนะคะหรือว่าเรื่องบันเทิงต่างๆพอเป็นข่าวเรื่องบันเทิงสนุกสนานขณะนั้นจิตอะไรเกิดก็เป็นปัจจัยให้โลภะมูลจิตเกิดไม่รู้เลยค่ะว่าตั้งแต่เกิดจนตายเป็นธรรมะทั้งหมดนี่คือเริ่มรู้นะคะว่าขณะที่ได้ฟังข่าวก็คือกุศลจิตบ้างอกุศลจิตบ้างเกิดแต่ความละเอียดยังมีต่อไปอีกว่าในขณะนั้นนะคะมีเห็นและขณะที่จิตเห็นกำลังเห็นสิ่งที่ปรากฏขณะนั้นเป็นข่าวหรือยัง หรือเป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏและต้องปรากฏเพราะถึงวาระที่กรรมจะเป็นปัจจัยให้มีการเห็นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการเข้าใจธรรมะนี่นะคะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นถ้าสามารถที่จะมีปัจจัยที่จะระลึกได้ย่อมสามารถที่จะรู้ความจริงนะคะคือได้ฟังวาจาสัจจะและก็ไตร่ตรองจนกระทั่งสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าแม้ขณะนั้นนะคะก็เป็นลักษณะของสภาพธรรมะประเภทต่างๆ